ทีนี้ค่ะกลับมาค่ะบันเทิงอันนี้กันต่อเลยนะคะ คุณโฟร์ ศกลรัตน์เราไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ ไปแช่ค่ะ ไปแช่ในใต้น้ำคุณนะคะเราก็มีการเห็นภาพเนี่ยแต่ว่าเซตนี้ก็จะแบบว่าแซ่บๆเซ็กซี่อะไรแบบนี้นะคะ
อืม
นี่เลยค่ะ ข้างบนเนี่ยท่อนบนเราก็รู้สึกว่าก็แบบว่าดูเรียบร้อยแหละนะคะ แต่ว่าท่อนล่างเนี่ยสิคะคุณคนก็ไปซูมดูในใต้น้ำเลยค่ะว่าโอ้โหคุณโฟแซ่บมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นการไปพักผ่อนที่อยุธยาค่ะ และเธอก็ได้โพสต์ภาพนะคะคลายร้อนในช่วงเดือนเมษาที่แบบโอ้โหความร้อนระอุมากแม่ แต่เห็นโฟแซ่บใน ต้องบอกว่าแช่อยู่ในสระน้ำเนี่ยก็เหมือนสดชื่นไปด้วย
อืม
อย่างช็อตที่โฟเนี่ยนอนหลับตาพริ้มเกาะขอบสระเนี่ยภาพนี้แหละทำเอาหลายคนเนี่ยโอ้โหอดไม่ไหวค่ะ โฟกัสใต้น้ำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าดึงดูดสายตามากนั่นไงคะคุณ
อ๋อ
เนียนจ้ะถึงจะเป็นวันพีซแต่ก็แซ่บไม่เบานะคะเพราะว่าโฟหุ่นดีมาก ใต้โพสต์นี้ทำให้คนกดไลค์แบบรัวๆนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าหวานใจอย่างหนุ่มไทม์ไทยเนี่ยจะถือไม้เรียวหรือเปล่านะจ๊ะ
อืมเซ็กซี่นะ
นำมาฝากกันเซ็กซี่เป็น
นี่ขนาดแบบว่าชุดแบบเป็นแบบคล้ายๆสปอร์ตนะชุดว่ายน้ำคล้ายๆสปอร์ตยังเซ็กซี่ขนาดนี้เลย
ใช่ ใช่ผู้หญิงตัวเล็กเซ็กซี่นะคะเราก็เลยนำมาฝากโอ้โหขาเล็กมากแม่
อื
ขาเรียวอะไรขนาดนั้นนี่เลยไปถ่ายแบบนี้บ้างดีกว่า
ม เออเพราะล่าสุดน้องฝนก็เพิ่งถ่ายไปนี่ใช่ไหมะเดี๋ยวเปิดให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
เนาะ ใช่ เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ๊ยแต่อันนั้นมัน
เดี๋ยว ไม่ต้องเปิดให้คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมก็จะได้แบบอินเทรนด์ไง
อีกแล้ว โดนแกงตลอดเลยนะอันเนี้ยเอาจริง
เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันก็ต้อง
มันเร็ว
ว่องไวมันต้องเร็วมันต้อง 4G จ้ะลูกอ่ะนี่ เห็นไหม
ก็จะได้นะอันเนี้ยเอาจริง
เออนี่
อันเนี้ยก็จะได้นะ
โอ้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
นะอะนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนคุณผู้ชมนะคะก็ใครที่แบบว่ามีโอกาสเอาไปแช่น้ำก็แช่ไป
เออ คลายร้อนไป
คลายร้อนไปใจเราจะได้เย็นจะได้มีกำลังใจกำลังกายในการแบบทำงานต่อสู้กันไปนะคะ
อืม อ่ะ